สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนซิปกางเกงนะคะ กางเกงสแลค นะคะ อันนี้ซิปมัน แตกเนาะ ก่อนเราจะเลาะนะคะ เราก็ เอาชอล์กมา mark ไว้ก่อนนะคะ ว่าเวลาเราติดกลับเราจะต้อง วางซิปถึงตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ mark เอาไว้ก่อน แล้วเราก็เลาะซิปเดิมออกนะคะ ลิ้นตรงนี้เราเลาะออกเลยนะคะ นี้เราก็เลาะซิปออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จัดการเขี่ย เอาขุยเศษด้ายนะคะ ออกให้หมดเนาะ มาดูตีนผีที่เราจะใช้เย็บนะคะ ของเปิ้ลจะใช้ตีนผีแบบนี้นะคะ บางคนแล้วแต่มันจะมีตีนผีแบบซ้ายขวา บางคนถนัดซ้ายก็เอาซื้อแบบซ้าย บางคนถนัดขวาก็ซื้อแบบขวานะคะ อันนี้เปิ้ลถนัดขวาก็ซื้อแบบด้านขวามานะคะ เราก็จะเปลี่ยนตีนผีเลย ก็ อันนี้ก็คือซิปนะคะ ที่จะมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ซื้ออันนี้เปิ้ลซื้อเป็นซิป7นิ้วมานะคะ แต่ว่าเราอาจจะ ใช้ สั้นกว่านั้นนะคะ อันนี้คือวัดขนาดดู คือถ้ามันยาวล้นขึ้นมาเนี่ยเราสามารถตัดได้นะคะ อันนี้ก็คือที่เราเลาะไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ซิปมาวางเลย ตรงนี้ก็คือที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะคะ ว่าให้ซิปเราอยู่ตรงไหน นะคะ เราก็สอดหัวหรือจะตัดออกก็ได้นะคะ อันนี้มันจะเป็น2ชิ้นนะคะ ชิ้นล่างกับชิ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จัดผ้าให้มัน ตรงตามแนวที่เราขีดเอาไว้นะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ก็ อาจจะ ใช้เข็มหมุดกัดเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันขยับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือล็อกไว้กับเข็มหมุดนะคะ ไม่ให้มันขยับเนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็หงายขึ้นแบบนี้นะคะ เย็บด้านในก่อนนะคะ เดินหนึ่งครั้ง นี่ก็คือจุดที่เรา วาง เช็คดูก่อนให้มันตรงกันนะคะ ซิป เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จัดวางตามเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ได้แล้วก็พลิกกลับ ทีนี้เราก็จะเย็บเส้น ที่อยู่ข้างนอกนะคะ ล็อกไม่ให้ลิ้นออกมาข้างนอก นี่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตีนผีกลับเป็นอันเดิมนะคะ ตอนนี้ซิปเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะลองรูดดูได้นะคะ ทีนี้เราก็เหลือแค่ด้านบน ตรงนี้นะคะ เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ สอดเข้าไปข้างใน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าซิปเราสวยไหม นี่ก็คือซิปที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ สวยงาม นะคะ นี่คือด้านใน เราก็มาลูดดูนะคะ ติดตะขอ สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะ